อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชาว เอฟ ซี ทุกท่าน ตื่นแต่เช้านะครับ อยู่บ้านเนาะ วันหยุด เฮ็ดกับข้าวกับน้ำเนาะครับเนาะ มีพริกนะครับ มีพริก มีมะนาว กับเครื่องปรุงทั่วไป จักสิแซ่บหรือสิบ่แซ่บล่ะครับ ลองเบิ่ง
โอ้ ปลาร้านี่ ต้องสองยี่ห้อนะครับมันสิแซ่บ แน่นอนอีหลี เห็นบ่เนาะพี่น้องอืม ยานพี่น้องบ่เห็นเนาะอ่ะ ไปเลยครับเด้อ หน่อยจักบาทกัน อืม แซ่บคักบาดนี้ น้ำลายยืดเลย
แซ่บอีหลีเหรอ ใส่น้ำมันเล็กน้อยนะครับ บ่เปลืองน้ำมันนะ เทฟลอน ถ้ากระทะธรรมดานี่เปลืองน้ำมัน
เรียบร้อยแล้วนี่ตำแตง บ่แซ่บจังไดสุดยอดฝีมือนะครับจะใส่พริกใส่นี่ ต่อไปไข่เจียว ทดลองน้ำมันครับทดลองน้ำมันก่อน ว่าน้ำมันนี่มันร้อนบ่ น้ำมันร้อนยังลงนะครับไข่เจียวนี่ไม่ได้แซ่บ รอให้น้ำมันร้อนก่อน
ฮัลโหล test ฮัลโหล test เพิ่นว่าเด้ เป็นหยังคือต้อง test คือบ่มาฮอด ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร บ่ได้ครับ มันต้องฮัลโหล test ฮัลโหล test ต้องทดสอบครับ คือกัน น้ำมันคือกัน ฮ้อนอยู่บ่ test เบิ่งเด้อ ถ้าฮ้อนมันก็สิเริ่มปุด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 เออมา ได้ที่ ว่าซั่นซะ นะครับ ถ้าน้ำมันเริ่มได้ที่แล้วก็ เสียเวลาอยู่ใหญ่ครับ เอาไข่ลงเลย
จะแซ่บบ่เนาะสิทอดไข่งามบ่เนาะ เอาขึ้นขึ้นไปตามนี่แหละครับมันเต็มพื้นที่มัน ไฟบ่แรงปานใด โอ้ยน้ำมันบ่ทันร้อนปานใดครับเอาลงใจร้อนโพด ใจร้อนโพดใจร้อนโพด ไข่สามหน่วยครับ บ่ใส่หลายสามหน่วยพอ พี่น้องเดี๋ยวว่าทอดไข่ขาวให้เบิ่งบ่ นี่ครับไข่ทำอยู่ในกระทะอันเทฟลอนนี่มันบ่ติดนะเทได้ก็บ่ติด พอดีของมันเต็มพอดีไข่สามหน่วยเต็มกระทะพอดีนะครับ สิปิ้นเวิร์บได้บัดเฮ็ดคือๆนะเฮ็ดคือๆปิ้นเวิร์บ บ่ได้บ่กล้า ตะหลิวก็บ่มี อ่าเราจะปิ้นกันนะครับเราจะปิ้นกันปิ้นปิ้นยังไงเนาะปิ้นเวิร์บนะ
เราก็จะไปเสิร์ฟให้กับแม่ปุ้งนะครับ หรือภรรยาผมครูโกะนะครับ แม่ปุ้งว่าแซ่บหลายฝีมือผัวเฮ็ดให้กินนี่แซ่บหลายเพิ่นว่า คันซั้นคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ